สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวัยรุ่นนะว่างั้น แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพิมพ์ฝากวาร์ปผ่าน stream ก่อน
อ่ะเชิญ
เพื่อจะมีใครเขาแบบไปติดตามไง
ป้ากูมา
สวัสดีครับคุณป้า
ไม่
อ้าวพี่ผิดเหรอ
ป้ามาแต่ไม่ได้มาแบบมาในบ้าน
อ๋ออ้าวมาแต่ไม่ได้มาในบ้านคือมายังไงอะ
โอ้ เออไม่ต้องสนใจหรอกไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมฝากวาร์ปด้วยนะครับเข้าไปอย่าลืมกดไลค์นะครับผม <laughs> เขินไว้อะกล้อง stream
Stream คือถ่ายออกนอกทีวีเหรอ นอกหน้าจอโทรศัพท์เหรอฮะ
เข้าใจไหมคะว่าทิปอะ
อ๋อ กูก็ตกใจหมดไอ้เหี้ยถ้าจริงๆนี่กูอยากไปเกิดใหม่
อ้าวเฮ้ยไม่มีคนดูได้ไงอ่ะโอ้มึงนี่แม่งหลอกมึงนี่แม่งหลอกกูแจกวาร์ปดีกว่าไอ้เวน
มึง มึง
ปะมี่โอ้ยเนี่ยเขาจะตัดคลิปลง story อีกอะ
มึงมีคนเรียกกูว่าแม่
ยังไงฝากคนดูช่องกล้องหรือว่าน้องๆสองคนเข้าไปกดไลค์รูปโปรไฟล์ด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวไปกดให้ มึงเรียกกูว่าแม่ พ่อมึงตายยายมึงเกิดกูยังไม่มีพ่อเลยกูยังไม่มีพ่อให้ลูกเลยกูมี
ตัดคลิปอะไรลง เขาเรียกว่าอะไรวะ ลง story เออตอนอะไรลงดีวะ
กล้องก็ถามหน่อยดิกล้อง stream แล้วก็ทำ TikTok ด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยขอชื่อ TikTok ด้วยจะไปติดตาม
ขอ แบมือแล้วแบมือ
กล้องทิ้งวาร์ปทิ้งวาร์ป TikTok ให้น้องเขาหน่อยดิเผื่อน้องเขาแบบอยากไป
หมูจ้องให้ด้วยนะ
follow อะไรเงี้ย
ติดตามกลับได้นะ
เฮ้ย หนูเล่นบอท IM นะเล่นบอทแบบพวก ติงเกาหลีอะไรพวกเนี้ยแบบชื่อว่า M แล้วก็มีชื่อแก๊งข้างหลัง
ของหนูอย่าไปสนใจไร้สาระ
ชื่อว่า N ชื่อว่า N
โอเค มึง
อย่าลืม
ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปต่อ
พี่บอกเลยว่าไอเนี่ย ไม่ได้เก่งแค่ปากฝีมือก็เก่งแต่พี่เก่งแค่ปากฝีมือไม่ได้ <laughs> เห็นยิงได้ก็ฟุกไปงั้นเนี่ย
เฮ้ยพี่แล้วมันพวกกันพี่เก่งแต่ปาก
งอ
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านเรา
โป่ง ตอนนี้ไม่ต้องมาเล่นอะไรเดี๋ยววะ
บาร์บี้เพราะเราไม่มีบาร์
ไม่เอาบาร์บี้ไม่ชอบไม่ต้องมาเล่นอุลตร้าแมนบ้านเรา
YouTube ก็คือชื่อเหมือน
โปสเตอร์การ์ดบ้านเราเลยมันแพงรู้ไหม
วอเตอร์การ์ดก็มา
มันคือโปสเตอร์การ์ด ฟังทันที่เราไป F มาจาก เฟซ
เออแล้ว
แล้วกว่า 3 วัน 4 วันแล้วก็
อันนี้อยู่จังหวัดอะไรกันครับ
จังหวัด
บุรีรัมย์
เอออยู่บุรีรัมย์มึงบอกไป
บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยจังหวัดเอ้ยจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยตำบลประโคนชัยหมู่5กับหมู่
เฮ้ย
มึงบอก
ไม่รู้จัก
หมู่5บ้านเลขที่43หมู่5
ไม่อยากให้อีดอกอยากให้เขาไปหามึงเหรอ
เออได้ไหน
ฟังนะพี่ไม่ใช่คนส่งพัสดุ
เผื่อพี่ส่งให้ได้มาให้ไงส่งหัวใจมาให้หนูไงติ๊งติ๊งแต่เล่นหยอกหยอกมุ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 กครับมุกมุก
กล้อง เด็กมันร้ายแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่หนูไม่ได้ร้ายขนาดนั้น
อย่าหยอกเยอะเดี๋ยวหวั่นไหว
อ๋อหวั่นไหวหวั่นไหวนะพี่
พี่เป็นคนเซนซิทีฟง่ายก็จะเปล่า
แจะแจะแจะ
อะไรอะใครทำเสียง เดี๋ยวสองคนนี้ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยอะไม่แนะนำให้ดูหน่อยเลยไม่แนะนำเลยเด้อ
คนไหนนะ
ยอมยอม
ร้อนไอ้แม่ย้อย
เออแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมอ่ะคนไหนพูดว่ากดท่าได้ปะ
อีน่ะอีผมมันที่มันรวบไม่เคยเปลี่ยนทรงผมมันมีแต่ทรงผมไหน
กูชอบผมมัดรวบอ่ะมึงมีปัญหากับกูเหรอ
แค่นี้เหรอมึงมีแค่นี้เหรอกูไม่เคยเห็นมึงเปลี่ยนเลยอะ
อุ้ย
แค่นี้เหรอฮะ
มึงอย่ามาด่ากูนะอีหานี่ดูกูเปลี่ยน
กูไม่ได้ด่ามึงแค่พูดปะวะไอ้สัตว์
กู
เอางี้เอางี้แล้วกันนะครับเอางี้แล้วกันเนาะ
บ้าเลยเปลี่ยน
คนที่ถือกระบองละกันชื่ออะไรครับ
ไม่ได้ถือ
คนที่ถือกระบองชื่ออะไรครับ
เออ ฟ้า
อ๋อเออแอคเขาก็บอกนี่หว่าไป แล้วกูจะถามว่าทำไมวะเนี่ย
แต่มันเขียนได้แค่ปลายไงมันเขียนฟ้าไม่ได้เข้าใจไหม
ไปแล้วนะ
ไฟฟ้า ช้า
ปลายฟ้า
ที่จริงอ่ะเราชื่อดอลล่าร์นะ
ถ้างั้นพี่ก็คงจะชื่อสไวเปอร์
ใครเรียก
ดูมาเยอะด้วยดิชื่อสไวเปอร์เฮ้ยอย่าไปว่าน้องไปตรงไปตีนเดี๋ยวกูไปเตะให้เฮียนี่
อีสติกูไม่ได้เว้ย
ไปดงไปดิน แม่งมึงเห็นด้ามปืนฟาร์มาสกูไหมแต่ก็ยัดหน้าให้ เออวายสวยๆอย่างนี้แหละเออ
กูหลุด
เออแล้วคนแล้วคนที่
มันชื่ออีปามี
ใส่ชุดเอี้ยม
ที่อีปาที่
ชื่ออีปามีมีผัวแล้วอยู่ป.5 ค่ะ
ชื่อปามี่มีผัวแล้วอยู่ป.5
โอ้ไม่อยากจะมาร้องใครว่าหนูไม่ได้ชื่อ
นะหนูอยู่ป.6อีนี่มันอยู่ป.5
อ่า
กูชื่อปามี่กูไม่ได้
คุกคุก <laughs> คุกคุกเขาว่างั้นว่ะ
พูดแบบนี้ คุกคุกคุกโอ้โห คุกเออเดี๋ยวหนูไปประกันให้พี่ไม่เป็นไร
กล้อง
ว่ากูเห็นรูปไหมมี
ถึงแม้เขาจะมีผัวแล้วอะมึงเข้าใจคำว่าแอบแซบไหมกินส้มตำในห้องน้ำอ่ะ
เอออันนี้อร่อยจริง
กินส้มตำในห้องน้ำอ่ะแบบกินเสร็จขี้ปุ๊บเลยอ่ะ
ชอบกิน
กินไปมีคนมาเคาะประตูบอก
กินไม่มินไม่มินเอ้ยไม่ใช่ไม่มิน ไอ้ปามีกูอยากให้มึงเห็นรูปเนี้ย คือกูแอบถ่ายไอ้ไมมินตอนกินมาม่าเลย น่าเอ็นดูมาก
มึงข้าง
เอาจริงนะรูปคนทุกคนอ่ะมันจะอุบาทตอนกินข้าว
อุ้ยพี่ไม่
คือแบบ คนหวานแบบหวานใจทิพย์หนูแบบเขากินข้าวแล้วแบบน่ารักมากเลย
เอาจริงนะถึงเวลาคนมันหิวมากๆอ่ะไม่มีหรอกการรักษาภาพพจน์อ่ะภาพพจน์อะภาพพจน์
แม่ง
ดู
เดินเข้าโรงอาหารอย่างสวยอะตอนนั่งแดกอะคือแบบ
ยัดสวบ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 เข้าให้
เฮียมาก ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งให้นั่งกับพื้นนั่งแบกแต่ละทีใส่กระโปรงนักเรียนนั่งอยากนั่งขี้เละขี้เหร่อยู่บ้านนั่งขี้เหร่ทุกวัน
บนหัวไงล่ะมึงเคยเห็นไหมกูแดกอยู่บนหัวอีเนยอะตอนนั้นอะ
เออ
ยกขาซ้ายข้างหนึ่งแล้วก็เอาขาขวาลงข้างล่าง
ยกขาซ้ายขาขวานั่งขัดสมาธิแล้วนั่งแดกงับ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 
ชอบมองพี่อาร์มี่
กูแดกข้าวไม่ลงอีสัส
เด็กสองคนนี้ร้ายว่ะกูว่าเขาร้ายว่ะ
แม่งอีโรงอาหารพี่อามีอย่างหรอแต่พอกูเห็นตอนมันแดก ตอนมันแดกเป็นไฟตอนมันแดกเป็นไฟกูเห็นมันกินแล้วกูจะอ้วก
ตอนที่ฝนตกอะแม่งไอ้ มันก็โคตรตลกอะมันมีตอนหนึ่งพี่อาร์มี่อะจุด มันชุดกลุ่มแล้วก็เอามาคุมเขาอะแล้วก็วิ่งอะแล้วไม่มีมืออะไม่เห็นมือด้วยอะ
บ้านอื่นยังรวยกูเห็นอื่นใส่ถุงเท้าขาดข้าง โอ้โห ถุงเท้าติดแอร์มึงถุงเท้าติดแอร์กูเห็นเขาวิ่งตากฝนส่วนกูเห็นข้อเสียเยอะส่วนคนที่ไม่เห็นข้อเสีย
ตอนเขาวิ่งตากฝนอะเขาไม่มีแขน
หนึ่งบทเพลงบ้าร้องเพลงไม่เพราะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูร้องให้ไหมพี่บ้านแตกกัน
ร้อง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 
เวลา
เฮ้ย
อีกไม่นาน
ไอ้กล้อง step นี้มันคุ้นๆไหมกล้อง
เราจะไล่ประยุทธ์ออกไปเอง
เปิดเดี๋ยวเปิดให้เราจะ
โอ้ยเหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยวสลิมเว้ย
เฮ้ยไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรไม่สามเหลี่ยมค่ะ
เฮ้ยพี่
กูรับประโยชน์จากออส้นตีนจากหน้าแม่ง
ไอ้แป๊บนึงนะหนูถ้ามีเสียงเพลงนี่คือเพื่อนที่มานอนอยู่ข้างพี่แม่งเปิดเพลงกวนส้นตีน
เดี๋ยวจะไป
กูเปิดเพลงกูฟังคนเดียว
ยังหล่ออ่ะ
ข้าว
เมื่อกูเป็น
มึงเป็นไรเศร้าอ่ะ มึงเป็นไรเศร้า
<laughs> เมียไปแดกข้าว
อ่ะเมียไปแดกข้าวแค่เศร้า ดีแล้วบอกแล้วให้อยู่โสดๆอย่างกูได้ไม่ต้องมีเมียได้ไม่ต้องเศร้า
พี่พูดกับใคร
เมียอะไร ไม่ข้าวกูอยากให้มันติดข้าวแดก
พูดกับใคร
ครับอ๋อพี่คุยกับเพื่อนอยู่
ข้าวติดคอตายตายเลยกูจะหาเมียใหม่อ่ะ <laughs> กูอยากให้
เฮ้ยแผนมึงสูงขนาดเลยเอาให้เมียติดข้าวติดคอตายหาเมียใหม่เลย
เออ คอไม่ใหญ่ดีเฮียกูยัดเข้าไปบ่อย คอไม่ใหญ่ดีเฮียกูยัดเข้าไปบ่อยเลยติดคอไม่ได้
8 บาท
อัดคลิปอะไรอ่ะ
เออน่าหนูเห็นเขาอัดกันอะแต่หนูไม่อยากใช้เสียงเขาอะหนูอยากใช้เสียงตัวเองเขาจะได้รู้ว่าเสียงหนู เพื่อน
กล้องไม่ต้องกูก็มีกล้องกูก็มีกล้อง
หรืออย่าอวดมากพี่เพื่อนหนูไม่มี กูก็ไม่มี
ไปพวกเรารวมพลังเต้นกันดีกว่า เปิดเพลงได้แก่มากเลยเพื่อน
ฉันมาบอกไม่รักแต่ฉันก็เจอน้องมาจริง
หนูพี่มีอะไรจะบอกพี่ปักธงให้ดูไหม นี่ปักธง <laughs> กิฟจะเปิดทำไมกูไม่ได้เศร้าเดี๋ยวกูก็ร้องไห้อีกหรอกไอ้ห่า
ๆเฮ้ยพี่เป็นคนใจอ่อนเหมือนหนูเลยฟังเพลงเศร้าๆแล้วร้องไห้อะโดยไม่ได้เป็นอะไรก็ร้องอะ
เอาให้ใจเธอพังยับเยิน
เออพี่
เธอจะได้ไม่ต้อง
ฟังแล้วนึกถึง
ไอ้จะเปิดทำไมเดี๋ยว
เฮ้ยบะมี่
จ๋า
เราเปิดเทอมวันที่1
ก็เออไง
เงาแต่สอง
โอ้โห
มึง
วันที่เจอ
มึงกูยังลดน้ำกูไม่ได้ โอ้ my god บอกว่า
รอเธออยู่นะ
กูสัญญากับเพื่อนกูว่ากูเปิดถ้าไอ้ไม่ใช่ถ้าเปิดเทอมกูจะขอแล้วกูจะไปผู้ชายบอก
รอเธออยู่นะ
อันนี้กูหยอกพวกมันแต่พวกมันเอาจริง
ไม่มีตังค่ะ
ถ้าหากฉันเป็นเทวดา จะส่งให้ฟ้ามันผ่าลง
อยากเป็นไหมล่ะเทวดาอยากเป็นไหมล่ะ
จงช้างใจ
เป็นไหมล่ะ
เอาให้ใจเธอพังยับเยิน
ฟังแล้วกูนึกถึงแฟนเก่าอะมึงละอีปาย
โอ้ไอสัตว์กูไม่มีแฟนเออกูเคยมีแฟนแต่กูไม่นึกถึงมันหรอกมันเหี้ย
ส่วนของกูน่ะเหรอโดนเลิกโดนบอกเลิกโดยไม่มีเหตุผลบอกเลิกก็แค่ว่ากูไม่ตอบแชทกูแค่ไปอาบน้ำแค่5 นาทีเอง
จับข่าวเล่าเรื่องครับ
วันนี้ก็วันนี้เข้าสู่รายการ
จับเข่าเล่าเรื่อง
เรื่อง
ครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องประเด็นแห่งการบอกโดนแห่งการอกหักนะครับว่าแต่ละคนมีความอกหักอย่างไร
ใช่ครับ เราจะสอบถามแขกรับเชิญของเราก็คือคุณปามี่นะครับ เออไอ้เหี้ยคิดเห็นยังไงกับ การที่แฟนคุณบอกเลิกครับ
มันไม่มีเหตุผลค่ะมันบอกเลิกหนูโดยหนูไม่รู้ที่อะไรเลยเพราะหนูแค่ไปอาบน้ำแค่5
ครับ
นาทีเองค่ะแล้วมันก็บอกแล้วเลิก
พี่อ้อยว่าไหมคะว่ามันไม่มีเหตุผลเลยนะคะ
ค่ะครับ
แล้วก็อาบน้ำเสร็จแค่ไปกินข้าวแค่6 นาทีเอง
ครับ
แล้วจากนั้นก็ลืมต่อเพราะนอนหลับ
ผมก็มีเรื่องอกหักนะครับคือ ตอนนั้นอ่ะ ผมกำลังเลื่อนผ่าน TikTok อยู่ใช่ไหมครับแล้วผมก็ไปเจอคลิปหนึ่งที่เขาคลิปอะไรวะกูก็เลย กูลิซ่ากูกับลิซ่าแบบเออเลยครับแต่ผมก็แบบเฮ้ย
โอ้จริง
ไปได้ไงวะ
ใช่
มันต้องกุกวีดิกุกวีกุกวินดิ แล้ววันนั้นครับนั่นก็คือเรื่องการอกหักของผมครับ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ
เอ้า ไม่สนใจ
นี้
โอเคครับขอบคุณครับ ต่อไปเป็นเรื่องของคุณปายนะครับ
เดี๋ยวบนไหน
เออ
ทำปากที่มัน
คุณปาล์มครับคุณปายนี่เขาเคยอกหักไหมครับ
ไม่เคยค่ะมีแต่กูบอกเลิกเขา
อ่า
โอ้โห
มีคนเดียวสินะที่บอก
อันตรายมากอันตรายมากคนนี้ไม่ไหวนะครับ
เอ้า
เนาะพี่เนาะ
ไม่บอกเลิกเขานิสัยชอบทำตัวเหมือนพี่
พี่พี่
เอ้า
แล้วเอาแต่กุ๊กเรามั่งสิเปิดไมค์หน่อยพวกหนูไม่เอาพี่เอาผัวแล้วหนูไม่เอาแล้วหนูแค่อยากหยอก
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
เอ้ามึงจะจับคู่เขาทั้งตัวเหรอเดี๋ยว
อะไรนะ เออดีๆฟังแบบนุ่มๆอะ
เออเอานี้แหละเอาอันนี้แหละ
น้องๆครับพี่หิวข้าวพี่ควรทำไงครับ
เออ
ไปแดกสิคะ
ไปกิน เปิดไม่ได้
พี่ควรไปกินใช่ไหม